สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเอาใจ สาวก หงแดงนะคะ หงแดงลิเวอร์พูล ค่ะ ใครเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลนะคะ ก็คลิปนี้เราจะพาไปชม Anfield นะคะ สนาม ฟุตบอล ของ หงแดงลิเวอร์พูลค่ะ ก็สนาม Anfield แห่งนี้นะคะ ก็ถือเป็น ใหญ่อันดับ เจ็ด นะคะ ของ เทียบกับสนามฟุตบอลทั้งหมด ในอังกฤษนะคะ สามารถที่จะจุ ที่นั่งผู้ชมได้ถึง ห้าหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ที่นั่งนะคะ ก็ใหญ่เป็น อันดับ เจ็ด ในอังกฤษค่ะ ก็ถือเป็นทีม บ้านเกิดนะคะ ของทีมลิเวอร์พูลนะคะ ตั้งแต่ที่เริ่มก่อตั้ง สมาคมฟุตบอลมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ การทัวร์ครั้งนี้นะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ได้เข้าชม ห้องแต่งตัวของ นักฟุตบอลนะคะ ก็เหมือนกับ behind the scene น่ะนะคะ ชมเข้าไปชมในห้อง แล้วก็เดินผ่านอุโมงค์ตรงนี้สัมผัสป้ายนะคะ ที่บอกว่า this is Anfield นะคะ สัมผัสป้ายได้ แล้วก็เดินลง อุโมงค์นะคะ ออกไปที่สนามฟุตบอลค่ะ ก็ทางออกที่ที่เป็นอุโมงค์ทางลอดที่ออกไปนะคะ ก็คือทางเดียวกันกับที่นักแข่ง เขาออกไป นะคะ นัก นักเตะเขาออกไปแล้วเขาก็จะร้องเพลง ออกไปนะคะ ก็คือเป็นทางเดียวกันตรงนั้นเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทัวร์ก็ยัง เปิดโอกาสให้ ได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้เข้าไปนั่งในห้องที่ ผู้จัดการทีม ฟุตบอลนะคะ เขานั่งปรึกษาหารือพูดคุยกัน ดื่มชากาแฟ ก็คือเขาก็เปิดโอกาสให้เราเข้าไปนั่งตรงนั้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีส่วนพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์นี้ก็จะรวบรวม รูปภาพ ถ้วยรางวัล แล้วก็ชุดนะคะที่ นักเตะ ของทีม ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเขาใช้นะคะ เสื้อผ้า ชุดต่างๆนะคะ เขาก็จะเก็บไว้ แล้วก็เข้าไปชม แล้วก็ไปถ่ายรูปได้ มีรูปภาพ มี ลายเซ็น พร้อมลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เขาเดินเข้าไปชมแล้วถ่ายรูปภาพได้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทัวร์ และพิพิธภัณฑ์นี้ถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้ ซื้อทัวร์เข้าไปนี้ก็ ซื้อตั๋วเข้าไปชมเฉพาะ พิพิธภัณฑ์ได้เช่นกัน ค่ะ ก็ ประทับใจนะคะก็ยอดเยี่ยมอีก แห่งหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับลิเวอร์พูล นะคะก็เป็นเป็นทีมที่ชอบด้วยนะคะก็ ค่ะก่อนจากกันนะคะเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณที่ รับชมและฟังมาด้วยกันนะคะก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขสุขภาพดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ